สวัสดีครับ พบกับทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ป by ขิงบอลประจำวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ อ่าใครเข้ามาในกลุ่มฝากแรกมา หนึ่งพัน บาทนะครับ ได้เสื้อทีมรักฟรีไปด้วยนะครับ ก็เป็นโปรดีๆจากทางสปอนเซอร์นะครับ ก็เข้ามานะฮะ ได้รับเสื้อด้วย ได้รับทีเด็ดด้วยนะครับ มีทีเด็ดดีๆให้ถึงในกลุ่มรับประกันความแม่นยำถึง เจ็ดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไปที่ตัวแรกนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เป็นอ่าทางแมนเชสเตอร์ดาร์บี้นะฮะ อยู่บ้านแมนซิตี้ ช่วงนี้แมนซิตี้ฟอร์มไม่ดีฮะ สวนแล้วรวยตลอดนะครับ ดูสถิติได้นะครับ loss กระจายนะฮะ เวลาใครอยู่แมนซิตี้นี่สวนแล้วรวยนะฮะ ส่วนแมนยูนะครับ ก็อ่าวันนี้น่าจะ rotation นัดที่อ่าเล่นยูโรปาลีกกับวิกตอเรียโพเซนมานะครับ วันนี้ก็มีความพร้อมแล้วแมนซิตี้ต่อค่อนข้างแพงเลยนะฮะ ต่อไม่ดูแมนยูเลย ต่อลูกนึงเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับ ผมว่าด้วย squad depth ด้วยความเคี่ยวแล้วก็ตอนอาโมริมคุมลิสบอนเนี่ยปราบทางแมนเชสเตอร์ซิตี้มาได้แล้วนะครับ แล้วก็แมนซิตี้ปัญหาเดิมนะครับ โรดี้เจ็บยาวไปนะฮะ ก็มาเตโอโควาซิชยังไม่มานะฮะ อันนี้เป็นปัญหาใหญ่นะครับ ที่ไม่มีตัวบิวอัพแนวกองหลังนะฮะ ล่าสุดก็แพ้ยูเวนตุสมา สองศูนย์ นี่ต่อยูเวนตุสครึ่งลูกด้วยนะครับ ก็ไม่มีอะไรที่ต้องไม่ไปแมนยูนะฮะ ถึงแมนยูจะแพ้ผมก็ว่าแพ้ไม่ถึงหนึ่งลูกนะครับ วันนี้ขออยู่แมนยูลองหนึ่งลูกดีกว่านะครับ ไปที่คู่ที่สองครับ เชลซีกับเบรนท์ฟอร์ดนี่ก็เชลซีฟอร์มโหดจัดๆเลยนะฮะ แล้วมีเล็งได้เอนโซมาเลสกามีเล็งได้ผู้ผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมเหมือนกัน ส่วนเบรนท์ฟอร์ดนี่ต้องเป็นทีมที่ไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่นะฮะ เสียประตูเยอะแต่เกมรุกเนี่ยนะครับ พวกวิซ่าเอ็มเวโบนะฮะ พวกเชเด้นี่ทำอ่าเกมได้ดีนะฮะ มีทั้งนอกการ์ดอีกคนนึงนะครับ ที่อ่าแดมการ์ดด้วยนะฮะ ที่จะแบบมีเรตติ้งที่ดีนะฮะ แล้วก็ทำผลงานในแนวรุกได้ดี แล้วก็ชอบยิงครึ่งแรกนะครับ เบรนท์ฟอร์ดนี่เป็นสายนี่ยิงสูงครึ่งแรกตลอดนะครับ ฉะนั้นใครชอบบอลสูงแรกใส่คู่เชลซีเบรนท์ฟอร์ดได้เลยนะฮะ เชลซีถ้าโคพาเมอร์ยิงอ่าลงมาเนี่ย มียิงมีแอสซิสต์แทบทุกนัดนะครับ ส่วนทางเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยนะครับ ก็ไปทางบอลสูงเช่นเดียวกัน เชลซีต่อค่อนข้างแพงนะครับ ด้วยฟอร์มนะ ต่อมาลูกครึ่ง วันนี้ผมมั่นใจว่าทางอ่าเชลซีไปบอลสูงได้นะครับ คู่เซาท์แฮมป์ตันกับสเปอร์นะครับ คู่ที่สามนะครับ ก็เซาท์แฮมป์ตันกับสเปอร์ อ่าเซาท์แฮมป์ตันอยู่บวยนะครับ เล่นบิวอัพยังไงโดนทุกทีนะฮะ สเปอร์พักผู้เล่นมาเยอะนะครับ ในนัดยูโรป้านะครับ วันนี้จัดกันชุดใหญ่ วันนี้ขออยู่ทางบอลสเปอร์นะฮะ ถ้าเกิดใครชอบทางแนวรุกนะครับ โซลังกี้น่าพอปรับตัวได้นะ แล้วเป็นเป้านะครับ พวกแมดดิสัน พวกอ่าซอนฮงมินเล่นง่ายขึ้นเยอะนะครับ ซอนฮงมินมาเล่นปีกซ้ายนี่สมดุลกว่านะครับ ฉะนั้นชอบเป็นที่บอลสเปอร์นะครับ บทสรุปสามคู่นะครับ ก็คู่แรกนี่แมนเชสเตอร์ดาร์บี้ไปทางแมนยูนะฮะ ส่วนเชลซีกับเบรนท์ฟอร์ดนี่ชอบไปทางบอลสูงนะครับ ส่วนเซาท์แฮมป์ตันกับสเปอร์ขออยู่สเปอร์ครับ ต่อไม่แพงมากนะฮะ ต่อไม่ถึงหนึ่งลูกสเปอร์ผ่านได้แน่นอนนะครับ ท่านใดที่ชอบแนวทางฟุตบอลดีๆอย่างนี้นะครับ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เทพโจนนะครับ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ